สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องแม่มอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 นะคะ เข้มงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้ว งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตตัวเลขแนวทางสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเป็นการนำไปประกอบการตัดสินใจสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ไปพบกับแนวทางแรกเลยนะคะ แอดแพนแพนคนเดิมค่ะ อัปเดต เลขฝันค่ะ แม่ตะเคียนมาบอกนะคะ ว่าจะให้ถูกทุกคน เลขที่บอก มี 628 2 ตัว 29 นะคะ ความฝันแอดแพนแพนค่ะ ลงให้วันที่ 14 เดือน 2 64 นะคะ มาต่อกันที่ตัวเลขของอาจารย์องค์มาคมนะคะ 3 ตัวบน 860 561 762 963 368 196 วิ่งบนที่ 6 นะคะ 2 ตัวล่างค่ะ 41 42 45 47 48 94 วิ่งล่างที่ 4 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางทั้งสองท่านด้วยค่ะ อัปเดตกันต่อเลยค่ะ ตัวเลขชุด VIP ชุดสรุปนะคะ ของพญามังกรทอง 16 เดือน 3 64 ชุด 3 ตัว 905 309 913 519 กันที่ 305 135 935 นะคะ ชุด 2 ตัว 05 09 15 19 35 57 59 และ 13 ค่ะ มาที่ชุดของแอดลัดเลือกให้นะคะ ชุด 3 ตัว หลังจากที่แอดลัดก็ให้มาหลายชุดแล้วนะคะ ชุดนี้เลือกให้แล้วนะคะ 386 486 396 และ 496 ค่ะ มาที่ชุดนี้เลยนะคะใจมันรักไม่พูดเยอะละนะเจ็บคอ ของแอดเดนพารวยค่ะ 16 เดือน 3 64 เด่นบนที่ 2 นะคะ ชุด 2 ตัว 20 21 23 24 25 26 และ 27 ค่ะ มาต่อกันที่เด่นล่างนะคะ เด่นล่างที่ 7 ค่ะ ชุด 2 ตัว 5 7 6 7 1 7 และ 27 ค่ะ ขอบคุณแนวทางเอสเดนพารวยค่ะ มาอัปเดตกันต่อที่ชุดนี้เลยค่ะ ของแอดแชมป์นะคะ งวดแล้ว 73 ตรงๆเลยนะคะ มางวดนี้ให้มาแล้วค่ะ ชุด 2 ตัว 4 6 4 8 4 0 3 6 3 8 3 0 4 4 3 3 และ 34 เน้นหนักๆเม็ดเดียวที่ 40 นะคะ เน้นล่างค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ชุดต่อมานะคะ เป็นของเจ๊แดงพารวยค่ะ 16 เดือน 3 64 เด่นบน 84 85 86 94 95 96 04 05 และ 06 ค่ะ มาที่เด่นล่างนะคะ เด่นที่ 35 ค่ะ ชุด 2 ตัว 31 37 38 39 51 57 58 และ 59 ค่ะ เจ๊แดงก็ยังมั่นใจที่ 37 และ 38 อยู่นะคะ ว่าอาจจะมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาตามกันชุดต่อไปค่ะ เรายังอยู่ที่เจ๊แดงพารวยนะคะ 16 เดือน 3 64 เจ๊แดงฟันชุดเด่นนะคะ ตัวเลขเด่นก็จะมี 8 4 2 5 และ 9 ค่ะ เป็นชุด 3 ตัวนะคะ 284 295 และ 294 ค่ะ มาต่อกันที่ของแอดทะเลใจนะคะ แอดทะเลใจฟันเม็ดเดียวที่ 3 4 7 ฟัน 2 ตัว 47 และ 57 นะคะ 16 เดือน 3 64 ขอบคุณทั้ง 2 แนวทางค่ะ มาตามต่อกันที่ของอาจารย์นิววายุภักษ์นะคะงวดที่แล้ว 1 มีนาคม 64 เข้าที่ 37 นะคะ 37 ล่างซึ่งเป็นตัวกลับค่ะ งวดนี้ 16 มีนาคม 64 ให้มาแล้วนะคะ บนและล่าง 20 28 40 48 25 และ 45 ค่ะ ดอกจันเน้นๆไว้ที่ 28 นะคะ และก็ 48 ค่ะ ลองมาลุ้นกันอีกงวดหนึ่งนะคะ ตามต่อกันดูค่ะ น่าสนใจมากเลยทีเดียว แต่ก็จะเป็นเลขดังหรือเปล่า ชุดต่อมาเลยค่ะ เป็นของสรุปโดยดัชนีเพชรหน้านะคะ 16 มีนาคม 64 ฤกษ์บน เด่นที่ 3 5 และ 8 นะคะ มาชัวร์ที่ 3 ค่ะ 2 ตัวนะคะ 35 และ 38 ค่ะ ฤกษ์ล่างนะคะ เด่นที่ตัวเลข 4 5 และ 7 ค่ะ มาชัวร์ที่เลข 4 นะคะ ชุด 2 ตัว 4 5 และ 4 7 ค่ะ กลับตัวด้วยนะคะ ชุดนี้ก็ยังมั่นใจที่ 38 อยู่นะคะ มาต่อกันที่ท้าววิรูปักษ์นะคะ เด่นที่ชุด 3 ตัว 8 1 5 นะคะ 2 ตัว 2 6 ค่ะ อย่าเชื่อจนกว่าจะออกนะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เราจะมาปิดท้ายกันที่ชุดนี้นะคะ 16 เดือน 3 64 ของแอดอนันตชินนะคะ 649 ค่ะ 2 ตัว 75 นะคะ ซึ่งก็ดังมากๆเลย มาต่อกันที่ถุงทองนะคะ รวมเลขดังถุงทอง งวดนี้ถุงทองมาเยอะมากเลยนะคะ หลังจากที่งวดที่แล้วทำผลงานดี 73 ตรงๆเลยค่ะ มาต่อที่งวดนี้ 16 มีนาคม 64 ถุงทองเด่นล่างที่ 8 2 ตัว 84 อีกถุงหนึ่งนะคะ เด่นล่างที่ 3 3 2 ตัว 32 แล้วก็ 3 ตัวเด่นที่ 3 ชุด 3 ตัวเป็น 537 นะคะ มาต่อกันที่อีกถุงหนึ่งค่ะ เด่นล่างที่ 9 2 ตัว 97 แล้วก็มีอีกนะคะ เด่นล่างที่ 6 2 ตัวก็ 67 นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณแนวทางทั้งสองท่านด้วยนะคะ จะแท้หรือเทียมก็อยู่ที่แนวทางนะคะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่มอนชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ